จัดมาให้แล้วตามคำเรียกร้องนะคะ รถผ่อนสบายๆ 4,000 กว่าบาท คันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX ปี 2018 เลขไมล์ 70,000 กว่าโล รับประกันโครงสร้างนะคะ คันนี้ปี 18 รถมีเก็บสีบ้าง แต่รับประกันโครงสร้าง รับประกันเลขไมล์ซื้อไปเข้าศูนย์บริการมิตซูบิชิต่อได้เลย มาในสีเทาสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าสวยเดิมโรงงาน ถัดมาด้านข้างบ้าง ยางใหม่ปี 2024 ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวรถแล้วก็ด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเล็ก แต่ว่าเป็น 5 ประตูนะคะ อเนกประสงค์สามารถพับเบาะได้ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดมากับตัวรถยังอยู่ครบ น้ำมัน 9195 E10 E20 เลือกเติมได้เลย ประหยัดน้ำมันมากๆ ด้วยเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ ภายในได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเกียร์ออโต้ มีจอทัชสกรีนให้ แอร์ก็เป็นระบบ manual นะคะ พวงมาลัย multifunction สภาพภายในโดยรวมนะให้ 90%ค่ะ รับประกันโครงสร้างรับประกันเลขไมล์อย่างที่บอกไป ราคานะคะ 259,000 บาท ซื้อสดไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ราคานี้เลย ต่างจังหวัดส่งรถให้ หรือว่าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาท เงินเดือน 12,000 ซื้อได้เลยคนเดียวจบ ไม่ต้องร่วม ไม่ต้องค้ำ อยากได้ข้อมูลของรถคันนี้ทักมาได้เลยค่ะ